นี่ชุบน้ำฉ่ำๆครับ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ข้าวปุ้นซาวกุ้งสุกครับทุกคนวันนี้อยากจะกิน <laughs> มันเป็นคืออยากๆอะนะพี่น้องอะ มากินจวดๆกันเลยครับดูเส้นแบบว่าเหนียวหนุบหนับมากนะครับกินกับกุ้งสุกเนี่ย ไปกันเลยนะครับจวดๆเลยนะครับวันนี้ อร่อยมาก การจองนะครับ ที่กินเข้าไปนะคือการจอง <laughs> ฉ่ำ เส้นเหนียวหนึบหนับดีมากเลย วันนี้ใช้เป็นแบบสำเร็จเหมือนเดิมนะครับทุกคน รสชาติแบบ นัว แบบนัวแบบหยัง เส้นขนมจีนดีจริงๆเลยอ่ะ เป็นแบบเหนียวเหนียว หนึบหนับ อร่อย กินกับผักกันจองเนี่ยแบบว่า อร่อยสุดๆแล้วทุกคน กุ้งเด้งๆดีมาก กันจองมันจะมีความแบบว่ารสชาติขมๆมันจะมาตัดกันแล้วมันอร่อยอร่อยกินกับข้าวปุ้นซาว ยาวมาก แต่ถ้ากินดิบกี้ว่ามันขมไปหน่อยนึง กินแบบลวกนี่อร่อย ข้าวปุ้นซาวครับ นี่ชุบน้ำฉ่ำๆครับ วันนี้ได้กุ้งมา7ตัว <laughs> เบาๆ กุ้งน้อยๆ มีชะอมด้วยนะ ผักขาใส่ลงไปเนี่ย อร่อย วันนี้ทำไมอิ่มไวจังเลยทุกคน <laughs> รู้สึกเหมือนอิ่มแล้วอ่ะ <laughs> อาจจะกินคำใหญ่คำโตมากทุกคน หิวหิว หิวหิวมากินแล้วกินได้น้อยอ่ะ อ่ะคำส่งท้ายครับ จะอร่อยนะ หิวขักบ้า โอเคครับทุกคนเรียบร้อยวันนี้อาจจะทานไม่หมดนะครับทานไปประมาณครึ่งหนึ่งนะโอเคก็มันอิ่มขอโทษทุกคนด้วยครับแต่ยังไงก็กินแซ่บกินนัวไปด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ไปเพื่อนดูกันเยอะๆนะครับลาเพียงเท่านี้ครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย